ก็ happy แล้วนะ วันใดวันหนึ่งผมไปเป็นนักการเมืองผมยังไม่รู้เลยว่าจะมีชาวบ้านมารักผมแบบนี้หรือเปล่า วันใดวันหนึ่งมีคนเข้าหาผมเขาจะรักผมด้วยความจริงใจหรือเปล่าหรือ
อืม
เขาเห็นผมมีตำแหน่งอันเนี้ยคือสิ่งที่ผมตอบในเวลานั้นไม่ได้จริงๆแต่วันนี้ผมตอบได้แล้วว่าคนรักผมมีคนรักผมจริงๆอาจจะมีคนเกลียดผมบ้างแต่อาจจะยังไม่แสดงตัว
อืม
นะ มีคนบอกเป็นนักการเมืองก็จะเลือกเอา <laughs> ขอบคุณมากเลยนะแต่เราขอให้เรารักกันไปเป็นนานๆแบบนี้นะครับ จับตามหา ตามหมาย
แต่อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะทุกคนมันจะมืดนิดนึงนะ
เฮ้ย ผม
ขอตบแป้งนิดนึงเพราะว่าหน้ามันมาก ไม่ไหว
ถามทุกคนหน่อยว่า เขาอ้างว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ทำเนี่ย มันอ้างได้ไหมครับอารมณ์ชั่ววูบ
ชั่ววูบ2 ปีเลยเหรอ
อารมณ์ชั่ววูบอ้างได้ไหมครับ ที่ เอาเนี่ยเอาสายยางฟาดเอ่ยเอาอะไรเอ่ยเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบอ้างได้ไหม เชื่อไหมอ้างได้ไหมอารมณ์ชั่ววูบ
จะมืดๆนิดนึงนะทุกคนอยู่ในลานจอดรถ
ชั่ววูบอะไรวะไม่ให้แทงปลาไหล 3-4 ชั่วโมงมึงยังไม่หายโกรธเลยเหรอ3 ชั่วโมงเนี้ย อะแล้วฟาดคนเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยไม่หายเลย ทำไม
3 ปีเอ้ย2 ปีที่ทำ
เนี่ยมันมีคลิปอยู่หลักฐานมันมีอยู่ นะครับ
ฟังไม่ขึ้นค่ะใช่ไหมทุกคน แล้วทำเขามา2 ปีอะแล้วบอกว่าแบบอารมณ์ชั่ววูบโอ้โหชั่ววูบนานเกิน ถูกปะ แล้วจะบอกว่าไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยคือ มันไม่ยั้งเลยอะเป็นพันทีเลยนะตอนแรกก็ คือถ้าทุกคนไปดูคลิปอะจะรู้สึกว่าไม่ได้เวอร์แล้วจากที่เราได้เห็นแผลของคุณลุงอะมันก็ไม่ได้มันวุ้ยมันรุนแรงมากจริงๆตอนแรกหมิวเห็นแล้วหมิวยังตกใจเลย นี่ยังโชคดีที่คุณลุงยังมีชีวิตอยู่อะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเขาแบบลาโลกไปแล้วอะหมิวว่ามันจะเป็นตาบาปอะไรที่ ยิ่งทำให้เขาแบบ รัดตัวเขาไปเขาเข้าไปในคดีเข้าไปอีกอะ ขอแบบ
โอ้ FC นี่ลุมติดตามน่าดูเลยนะเนี่ย
FC น่ารักนะ
น่ารักมากเลย